อาการไคลน์เฟลเตอร์ กลุ่มอาการไคลน์เฟลเตอร์ Klinefelter Syndrome เป็นความผิดปกติที่เกิดกับผู้ป่วยเพศชาย ลักษณะจะมีรูปร่างสูง หน้าอกโต เป็นหมัน และอาจมีปัญญาอ่อนด้วย พบประมาณ 1.3 คนต่อผู้ชาย 1,000 คน สาเหตุเนื่องจากมีโครโมโซมผิดปกติ คือ โครโมโซมเพศแบบ XXY ทำให้มีจำนวนโครโมโซม 47 โครโมโซม ซึ่งเกินกว่าคนปกติ 1 โครโมโซม ในบางกรณี ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้อาจจะมีโครโมโซมถึง 48 โครโมโซม เพราะมีโครโมโซมเพศแบบ XXXY มีลักษณะดังนี้ เช่น พัฒนาการของลูกอัณฑะ การสร้างตัวอสุจิลดลง สร้างฮอร์โมนเพศชายลดน้อยลง อาการอาจแตกต่างกันได้บ้าง ส่วนใหญ่ที่พบคือ ลูกอัณฑะเล็กมาก เป็นหมัน แขนยาว ขายาว เต้านมโตผิดปกติ ไม่มีความต้องการทางเพศ และสมรรถภาพทางเพศลดน้อยลงมาก ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาเฉพาะ ในอนาคตอาจมีการนำวิธียีนบำบัดมาใช้ได้
โครโมโซมเพศเป็น XXY หรือ XXY จึงทำให้มีโครโมโซมในเซลล์ร่างกายเป็น 47 โครโมโซม หรือ 48 โครโมโซม ดังนั้นโครโมโซมจึงมีเป็นแบบ 44 บวก XXY หรือ 44 บวก XXXY เรียกผู้ป่วยแบบนี้ว่ากลุ่มอาการไคลน์เฟลเตอร์หรือ Klinefelter syndrome ลักษณะของผู้ป่วยในเพศชายมักจะมีลักษณะคล้ายเพศหญิงสะโพกภายหน้าออกโตจะสูงมากกว่าชายปกติ ลูกอัณฑะเล็ก ไม่มีอสุจิ